ชาดกชาติที่ 353 มหาปโลภชาดก มนทินของ พรหมจรรย์ ศิลปินศรเพชร ศรีอุบลเป็นผู้ลำผู้ล่อ ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ชายถึงจะมีเดชมีปัญญา มีคนจำนวนมากสักการะบูชาแค่ใด แต่ถ้าตกอยู่ในอำนาจของสตรีเสียแล้วเหมือนดวงจันทร์ที่ถูกราหูจับฉะนั้น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันทร์น้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยดินเดยดินแดนปีดโลกาเฮามันเสือน บ่คือดินโลกเอินสรรพสัตว์โลกกวงมีไหลล้น แม่นดังอ๋อพี่ไหลล้นเอ้ย แม่นอังอ๋ออุ้ยดีดอง โอ้ ว้าว ละนาม มาบัดนี้มาสิขอเกาเรื่องอมิตทีกุมมารเกิดมาในสงสารโลกโลกากวงดวงพระราชาตาสีสังสติเอ้ยเกียรติเพศแม่ ดีนอแต่กินนมเทเทวไส้เทเป็นแม่นมสติเพศนั้นกะกลมมาใส่บ่พี่เลี้ยวหอดเอานมพระมารดาบีบใส่ขันจังกินได้ เห็นผู้หญิงก็คือให้ไล่นี้ไปบ่ให้ห่วมมาตุกามบ่ให้รวมแต่ยังน้อยดอกนุ่มเย้าเกตหัวเมืองปากเว้าไผกะสาลือคามไม่ขนองพวมงาม เสื้อผู้หญิงอย่ามาไกลพระบิดาก็เลยหามาให้หญิงได้นอจังสีแมนลูกพิธรรมศาสตร์เทพระองค์เจ้าได้หำฮ้อน อยากให้มีครูสอนพอสิเฮ็ดดอกเทวใดหาดังใส่ไหลสื่อกลุ่มบาทีน้อยมาถวายพระองค์จอยให้สมเสยเจ้าสมสาง โอ้ยนอกุมมาลีนอลานางทำได้คู่สู่เดียวทั้งวิสาปีแก้วดีดเป่าดอกเก่าเสียทั้งดนตรีหลายๆดอกสู่แนวระบำเต้นยามกลางเว้นก็สมได้สิกลางคืนก็บ่วาม พระกุมารนอลาให้สมสอนดอกบอนกาบ เสวยเขาและน้ำกับต่อย่อเสวยพระกุมารก็ทำเลยเรื่องกาบก็เลยหัวบัดนี้เห็นคนคู่ทั้งไส้กะห่วงใหญ่เห็นผู้ไส้บ่ได้สินำคาดอกไหลตีคิดว่าในโลกนี้บ่มีอีกไส้ใดให้มีเฮาคนเดียวดอกเที่ยวมาสมสอนเบิดจากหนาวก็เป็นฮ้อนกะละบัดปัดแกงย่านแต่ไส้สีแยงนี่มาเขาดอกแบงค่าย ละมีแต่เรื่องหายหายผิดประหลาดบ่คือไผ เห็นผู้หญิงก็เลยห่วงห่วงบ่เศร้าอยากเอาซ่อนตกหลุมกามก็เลยฮ้อนหญิงได้มาก็ห่วงใหญ่ โอ้ยนอพระกุมารตกอยู่ใต้ทะเลบวงดอกควงกาบเรียกว่าตกสู่น้ำเหวบวงพังเลิกบัดมองเห็นพระฤาษีดอกลุงเวหาใดสลดจิตน้ำความใครจึงทำใจอีกรอบใหม่ ผู้ฟังเอ้ยทำนิทานสองสั่งไว้เห็นกามแล้วเจ้ายาหลงและเห็นสัตว์เลวกะยาฟงสิหลงลอบโลภาสุภาษิตเพิ่นยังสอนไว้บอกบาลีไว้ละเตวปีละหิมาโล ละวิจักกโน จักกโตพหุงชัยสะละปูคิโตนาลีนังละอสังคโตนาภาสติละพหูนาละอุปหะโตวะจันทิมาผู้ใสถึงสิดีใด มีปัญญา แนวใดใด โอ้ตัวเจ้าจะได้วัน คือพระจันทร์นอจืดจางโอ้ย ลาหูนั้น เฮ้ย แม่นบ่มีลาหูนั้น แม่นบ่มีโอ้ยเด้อนอน โอ้ ย ละนาม
ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ชายถึงจะมีเดชมีปัญญา มีคนจำนวนมากสักการะบูชาแค่ใด แต่ถ้าตกอยู่ในอำนาจของสตรีเสียแล้วเหมือนดวงจันทร์ที่ถูกราหูจับฉะนั้น